สวัสดีครับ ผมจะมาเล่นเกมไมน์คราฟครับ
สวัสดีครับผมจะมาเล่นเกมนะครับครับว่าผมเป็นเกมเมอร์นะครับ เข้ามาครับ
เอาตายพอดี
ครับ
ว่าไม่อยากเล่น
เดี๋ยวเราจะมาเล่น
อ้าว
5.11.1 นะ
โอ๊ยโอ๊ย เหนื่อยนะ เวียนหัว
โลกแห่งความค้างนะครับ แอลมันนะ
ไม่รู้จะหยุดจุดอะไร ให้มันหน้าดำเฮ้ย เอาตัวนั่นหน่อย
นะผมจะเข้าแทบไม่ได้เลยนะครับ แมปของคุณแอลนะครับ
อย่าไปฆ่าซอมบี้ก่อนครับเจรออยู่หน้าครับ
อ้าว
เดี๋ยวฆ่าซอมบี้ตรงนี้สิ
ซอมบี้ตรงนี้เอาไฟมาตีรอบหนึ่ง
ว้าไอ้กังชี
ไปคุ้มครองตัวพี่ก่อน ไปคุ้มครองพี่ เราแค่นี้ครับ แบบแอลมันกากครับเครื่องมันขึ้นไม่รู้มันกาก ผมเลยเข้าได้ไม่ได้ตลอดชีวิต แต่แอลสามารถเข้าแบบได้ ครับ
ซอมบี้มาแล้วคุณเจมันไม่เห็นคุณเจครับ โอ๊ยโอ๊ย
แอลลองตีตัวพี่ดิ แอลลองตีตัวพี่
ไม่ไหว มันมาแล้วนะ ไม่ไหว
มาฮะ
ดีแล้ว สองทีเลย ตายแล้ว ของไม่หล่น ตายแล้ว
เพียงเท่านี้เลยครับ
เดี๋ยวเราหนูละ
เลิกตีกับ
โอ้ ปากเดียวเฟี้ยวฟอแล้วหนูคุณจะมีชอบแล้ว เฮ้ย
จบที่เพียงเท่านี้เลยครับ
วันนี้ผมโดนแมงมุมฆ่า